เมื่อน้ำท่วม อพยพอย่างไรให้ปลอดภัย รู้หรือไม่ว่าหากน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้ทางหนีทีไล่ และวิธีอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมกระเป๋าฉุกเฉินและสิ่งของจำเป็นให้พร้อม สอง อพยพทันทีเมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัย สาม ขนของขึ้นที่สูง พร้อมตัดระบบน้ำและไฟให้เรียบร้อยก่อนออกอพยพ สี่ ติดตามข่าวสารสถานการณ์ต่างๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง และ ห้า ไม่ขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมสูง แจ้งเหตุด่วนสาธารณภัย ต้องการขอความช่วยเหลือ โทรสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์